อ้อมได้นี่นะแต่ไม่มีของให้ โอ้โหกอง เนียนนะเจ๊เนียนนะ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โหอะไรก็ระเบิดเอานะ ไม่เอา เปิด ว้า เปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรกระสุนไม่เอา เฮ้ยหรือเอาดีวะเอาไว้ดีกว่ามั้ง แล้วก็ไปเก็บส่วนไรเฟิลอยู่เจิม จู่เจิม จู่โจมบอกจู่เจิม ของเก็บก่อนนะ อุ้ยพื้นที่